นัตถิโทสะสะโมกะลิ ซึ่งแปลความหมายว่าไม่มีโทษใด ร้ายแรงเท่าความโกรธนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดนครสวรรค์ วัดนครสวรรค์เดิมชื่อวัดหัวเมือง สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1972 วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนโกสีตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เป็นวัดมหานิกายนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปกราบพระประธานภายในพระอุโบสถนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกครับ นี่นะฮะพระอุโบสถ พระประธานภายในพระอุโบสถคือพระพุทธศรีสวรรค์ เป็นพระพุทธรูปปางสุโขทัยเนื้อทองเหลืองและโลหะต่างๆ ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่นะครับ มีความสูง 2 เมตร 50 เซน สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1972 นะครับ ปัจจุบันวัดนครสวรรค์ พระอารามหลวง มีพระเทพปริยัติเมธี สฤษดิ์สิริทโล ปริยัติธรรม 9 ประโยค เป็นเจ้าอาวาส และตำแหน่งทางการปกครองเป็นเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ฝ่ายมหานิกายนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาถวายสังฆทาน คำว่าสังฆทานคือทานที่ถวายแด่พระสงฆ์นะครับ นี่นะ เดี๋ยวรับพรไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ นัตถิโลเกอนินทิโต ซึ่งแปลความหมายว่า บุคคลผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะครับ รับพรยาวนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ